สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ### EP ที่ 655 ค่ะ กลายเป็นวาระใหญ่ระดับชาติของกระเทยไทยทั้งประเทศอีกแล้วนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาที่มีเหตุการณ์พี่กระเทย ยกทัพกันไปล้อมรอบคอนโดแห่งหนึ่งแถวรังสิต หลังจากเกิดเหตุรุ่นน้อง LGBTQ ถูกรุ่นพี่มหาลัยเดียวกันที่เป็น LGBTQ สาดน้ำร้อนใส่ถึง 3 ครั้ง ทั้งที่ 2 คนนี้ไม่ได้มีปัญหากันมาก่อน แถมยังบอกอีกด้วยว่าเดี๋ยวคืนนี้จะกลับมาล่าใหม่ เลยทำเอาพี่กระเทยทั้งประเทศยกขบวนกันมาตามล่ารุ่นพี่ LGBTQ ผู้ก่อเหตุค่ะ แล้วเรื่องราวมันเป็นยังไง เขามีปัญหาอะไรกัน เราก็ไปฟังทั้งหมดในแฮชแท็กสาดน้ำร้อนค่ะ เมื่อวานมีคลิปคลิปหนึ่งที่ถูกเผยแพร่ดังมาก ๆ ในโซเชียลมีเดียอย่างรวดเร็วนะคะ ก็คือคลิปที่รุ่นพี่ LGBT คนหนึ่งเอาน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวร้อนๆราดไปที่รุ่นน้อง LGBTQ ซึ่งก็กลายเป็นคลิปไวรัลที่หลายคนตั้งคำถามมากมายว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ในคลิปก็ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรค่ะ จนวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็มี pop event ของพี่กระเทยเกิดขึ้น นั่นก็คือบรรดาพี่กระเทยกว่า 500 ชีวิตไปรวมตัวกันที่คอนโดแห่งหนึ่งย่านรังสิตโดยไม่ได้นัดหมายค่ะ อีเวนต์นี้ก็เป็นปริศนาว่ามันเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งคุณกันจอมพลังมาตั้งโพสต์เฉลยว่า มีน้องมอดังย่านรังสิตขอให้ผมช่วยเหลือถูกกลุ่ม LGBTQ รุ่นพี่จับตัดผมกลางร้านอาหารบังคับให้ถอนรายวิชาเรียน พร้อมขู่เทอมนี้อย่าให้เห็นหน้า ไม่พอเอาน้ำร้อนราดตัว และหัวถึง 3 ครั้ง หลังจากนั้นก็บุกคอนโดของเพื่อนตนซัดพร้อมกับเอาพัดลมฟาดหัวจนต้องวิ่งหนีสุดชีวิต ออกมาขอหลบห้องเพื่อน แถมรุ่นพี่ยังรีดเงิน ถ้าอยากให้หยุดต้องเตรียมเงินมา 50,000 บาท ไม่งั้นจะโดนอีก ปัจจุบันยังปากไม่สลด ผมยังรับปากช่วยอยู่ หากใครเป็นผู้เสียหายที่ถูกแก๊งนี้กระทำทักผมมาให้หมด ส่วนคนที่อยู่แก๊งนี้ ผมก็ให้โอกาสเหมือนทุกแก๊งจะเลือกข้างผมหรือจะเลือกเพื่อนไปเลือกเอา แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้น จริง ๆ ต้นกำเนิดเหตุการณ์มันเริ่มจากรุ่นน้องคนหนึ่งที่อยู่ปี 2 ของมหาวิทยาลัย เป็น LGBTQ คนหนึ่งนะคะกำลังจะกลับหอพักของตัวเอง แต่ว่าถูกรุ่นพี่เนี่ยมาดักไว้แล้วก็พาตัวไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่ง จากนั้นก็มีการพูดคุยกันโดยที่มีรุ่นพี่ LGBTQ จำนวนมากล้อมตัวไว้ สักพักรุ่นพี่ก็บอกให้รุ่นน้องเนี่ยถอนวิชาเรียนออกทั้งหมดก่อนจะขอกรรไกรจากร้านก๋วยเตี๋ยวมาตัดผมรุ่นน้องจนแหว่ง มีการตบหน้าก่อนจะมีการสาดน้ำร้อนถึง 3 ครั้ง ระหว่างเกิดเหตุเนี่ยไม่มีใครห้ามรุ่นพี่ดังกล่าวเลยแม้แต่คนเดียวค่ะ จากข้อมูลที่ได้มาผู้ก่อเหตุมีชื่อเล่นว่าพีมนะคะ ไม่ได้มีปัญหากับรุ่นน้องโดยตรงที่โดนสาดน้ำร้อน แต่มีปัญหากับเพื่อนของน้อง เรื่องก็คือกลุ่มคุณพีมเนี่ยเคยเดินผ่านกลุ่มรุ่นน้องแล้วก็ตะโกนด่าขึ้นมาลอยๆ กลุ่มรุ่นน้องก็เลยมีการตั้ง status แซะกลับ ส่วนน้องที่โดนสาดน้ำร้อนเนี่ยเขาตั้ง status เฉยๆเขาไม่ได้จะแซะใครแต่ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นการตั้ง status แซะคุณพีม หลังจากก่อเหตุเสร็จนะคะ คุณพีมมีการข่มขู่ต่อว่าให้เอาเงินมาให้ตน 50,000 ไม่งั้นจะกลับมาทำร้ายร่างกายอีก แล้วก็มีการบังคับให้เซ็นสัญญาเงินกู้ เพื่อให้ผู้เสียหายจ่ายเงินให้ครบ ก่อนจะบุกขึ้นคอนโดของเพื่อนน้อง ตามไปกระทืบเพื่อนน้องที่กำลังอาบน้ำอยู่นะคะ เพื่อนน้องถูกเอาพัดลมฟาดหัวจนต้องวิ่งหนีออกจากห้องทั้งที่ไม่ได้ใส่อะไรเลย แล้วก็ต้องวิ่งไปหลบห้องเพื่อนเพื่อร้องขอเอาชีวิตนะคะ ส่วนน้องที่ถูกสาดน้ำร้อนเนี่ยได้รับบาดเจ็บเป็นแผลน้ำร้อนลวกบริเวณแขนลากยาวไปถึงลำคอแล้วก็กลางหลังด้วย จากนั้นในวันที่ 7 ค่ะตำรวจก็ได้บุกจับกุมผู้ต้องหา 2 คนนะคะ 1 ใน 2 คนนั้นเนี่ยเป็นผู้ก่อเหตุและส่วนอีก 1 คนเป็นคนที่อยู่ด้วยในเหตุการณ์แต่ว่าไม่ได้เป็นคนสาดน้ำร้อน ระหว่างนั้นกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยเอาผ้าคลุมตัวจนมิดนะคะ แล้วพอพบเจอนักข่าว1ใน 2 คนก็ตะโกนออกมาว่าอย่าวุ่นวายพอนักข่าวถามว่าไปล่าเขาทำไมมีอะไรจะชี้แจงไหมผู้ก่อเหตุก็ตะโกนออกมาว่าไม่เอาไม่เอาจากนั้นทั้งสองได้ปล่อยตัวในคืนวันที่ 7 ค่ะ โดยเบื้องต้นพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ ส่วนคลิปวิดีโอการสาดน้ำร้อนก็ถูกเผยแพร่ไปในโซเชียลมีเดียแบบยิ่งใหญ่อลังการมากๆ เบาะแสต่างๆก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ จนหลายคนทราบว่าคุณพีมเนี่ยพักอยู่ที่หอพักไหนในย่านรังสิตทำให้คืนวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเกิดการรวมตัวของพี่กระเทยจำนวนมากโดยไม่ได้นัดหมาย เพื่อหวังจะมากดดันคุณพีมผู้ก่อเหตุให้ออกมารับโทษค่ะแต่หลังจากกดดันกันอยู่นานก็มีการส่งตัวแทนขึ้นไปดูที่ห้องของคุณพีมนะคะ เพื่อดูว่าคุณพีมอยู่ห้องไหมและจากการเช็คกล้องวงจรปิดพบว่าหลังจากปล่อยตัวแล้วเนี่ยคุณพีมไม่ได้กลับเข้าห้องมาตั้งแต่วันที่ 7 กุมภาพันธ์แล้ว ทุกคนก็เลยแยกย้ายนะแน่นอนว่าจากเรื่องที่เกิดขึ้นสังคมต้องตั้งคำถามอย่างมหาศาลค่ะว่ามีคนอยู่ในเหตุการณ์นั้นตั้งหลายคนทำไมไม่มีใครคิดจะเข้าไปห้ามคุณพีมเลยสักคนน่ะหนึ่งในคนที่อยู่ในเหตุการณ์อ้างว่าจริงๆพวกตนถูกบังคับมาคุณพีมเป็นคนโทรมาบอกให้ไปที่ร้านนี้ตอนนี้ถ้าไม่มาจะไปตามถึงห้องและจะไปถอดจมูกคือน้องเขาเพิ่งทำจมูกมา14 วันนะคะยอมรับว่าอยู่ในเหตุการณ์ feel เหมือนเป็นชาวบ้านไปมุงดูแต่ไม่ได้ห้ามวอนทัวร์อย่าไปลุมส่วนอีกคนนึงค่ะเป็นคนที่ตะโกนบอกนักข่าวว่าอย่าวุ่นวายน้องคนนี้เป็นคนที่มีดีกรีเป็นถึงมิสทีนทานไทยแลนด์จังหวัดเพชรบุรีด้วยหลายคนบอกว่าน้องเป็นคนตะโกนยุแต่ภายหลังเนี่ยน้องขอออกมาชี้แจงตัวเองบอกว่าตัวเองไม่ได้ยุส่วนที่ไม่มีใครห้ามเพราะทุกคนพูดกันหมดว่าตอนนี้ใครก็ห้ามไม่ได้แล้วถ้าเข้าไปห้ามก็กลัวจะโดนน้ำร้อนสาดด้วยหลังจากเกิดเรื่องน้องเป็นคนไปคุยกับน้องที่โดนน้ำร้อนสาดด้วยซ้ำว่าเป็นอะไรมากไหมเพื่อนพี่ทำเกินไปจริงๆและตอนนี้หลายคนเข้าใจผิดไปมากทำให้น้องเนี่ยโดนทักไปข่มขู่เยอะมากที่ตะโกนใส่นักข่าวว่าอย่าวุ่นวายเพราะว่าตัวน้องเนี่ยเป็นแพนิคน้องไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่คนเยอะเสียงดังขนาดนี้มาก่อนตอนนั้นน้องรู้สึกหูดับแล้วก็เครียดมากก็เลยตะโกนออกไปนะคะซึ่งในระหว่างน้องให้สัมภาษณ์น้องก็ร้องไห้หนักมากค่ะส่วนทีมงาน Miss Teen Trans Thailand ก็ได้ปลดน้องออกจากตำแหน่งแล้วด้วยเหตุผลว่าเด็กๆที่เป็นตัวแทนจังหวัดแล้วหรือกำลังประกวดในระดับจังหวัดอยากให้เด็กๆท่องไว้เสมอนะคะว่า Miss Teen Trans Thailand เป็นเวทีต้นแบบของเด็กและเยาวชนหลายเพศที่มีจิตอาสาและมีจิตใจสาธารณะเวทีแรกของประเทศไทยปลูกฝังจิตใต้สำนึกด้วยความหลากหลายทางเพศอย่างมีคุณภาพตั้งแต่วัยเยาว์ #เพราะเด็กคืออนาคตของชาตินะต่อมาค่ะอีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนตั้งคำถามมากๆเหมือนกันก็คือแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวทำไมถึงปล่อยให้ลูกค้าเอาน้ำลวกก๋วยเตี๋ยวไปสาดคนอื่นได้ถึง3ครั้งอ่ะอันนี้คือร้านรู้เห็นเป็นใจด้วยหรือเปล่าเพราะเห็นว่ากลุ่ม LGBT ก็เรียกเจ้าของร้านนี้ว่าแม่ด้วยมันก็เลยมีแคมเปญบางแคมเปญตั้งขึ้นมาเพื่อแบนร้านนี้ค่ะอารมณ์ประมาณว่าทางร้านรู้เห็นเป็นใจด้วยกับกลุ่มนี้อะไรแบบนั้นก่อนที่เจ้าของร้านจะออกมาชี้แจงนะคะว่าตอนแรกเนี่ยเริ่มจากน้องๆเข้ามากินข้าวก่อนแล้วก็มีน้องอีกกลุ่มเข้ามาสมทบแล้วเขาก็คุยกันเหมือนรู้จักกันเจ้าของร้านก็รู้สึกว่าเขาเป็นเพื่อนกันก็ปล่อยเขาไป สักพักหนึ่งมีน้องเดินมาขอกรรไกรค่ะ ตนก็เลยให้กรรไกรอันเล็กไป ตอนแรกที่เอาไปอ่ะเขาก็ออกไปนั่งคุยกันไม่ได้จะตัดผมน้องเลยนะ สักพักไม่แน่ใจว่าเขาตัดผมก่อนหรือตบหน้าน้องก่อน มีตอนที่น้องโดนถีบด้วย ตอนหลังเขามาขอกรรไกรอันใหญ่ซึ่งเราไม่ให้เพราะเราเห็นแล้วว่าเขาเอาไปทำร้ายคนอื่น และตอนนั้นมีลูกค้านั่งอยู่เพียงโต๊ะเดียวนะคะ เรื่องตักน้ำซุปเขาเดินไปแล้วตักเองมาสาดเองเลย ไม่ได้มีการขอเราก่อน น้องคนที่โดนสาดก็ไม่สู้ แต่เราก็ไม่ได้ห้ามเพราะกลัวว่าเขาจะสาดทำร้ายเราด้วย เลยบอกไปว่าไปมีเรื่องที่อื่นได้ไหมเดี๋ยวลูกค้าไม่เข้าร้าน เรารู้จักกับเขาในฐานะแม่ค้ากับลูกค้าเฉยๆไม่ได้สนิทกันมากมายขนาดนั้น แต่เรื่องนี้ชาวเน็ตไม่ซื้ออย่างแรงค่ะ บอกว่าการที่มีคนโดนเอาน้ำร้อนสาดกันในร้านอ่ะก็ควรจะโทรแจ้งตำรวจตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่า มีอย่างที่ไหนเดินไปบอกว่าไปมีเรื่องกันที่อื่นได้ไหมเดี๋ยวลูกค้าไม่เข้าร้าน อันนี้คือมันเห็นแก่ตัวมากเลยปะปัดปัญหามากๆ แล้วก็มันใช่เหรอว่าลูกค้าจะสามารถเข้าถึงตัวหม้อน้ำซุปร้อนๆได้ง่ายขนาดนั้น ก็คือชาวเน็ตมองว่าทางร้านก็ปัดความรับผิดชอบอะไรแบบนี้นะ แต่เรื่องร้านเนี่ยน้องที่ถูกสาดน้ำร้อนก็ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าตอนแรกที่แก๊งรุ่นพี่ LGBTQ พาไปร้านเนี่ยเขาบอกว่าเขาสนิทกับร้านนี้เขาเคยมีเรื่องมาก่อนแล้ว แต่ตอนที่รุ่นพี่จะเดินไปเอามีดในครัว แม่ค้าหรือเจ้าของร้านก็พยายามห้ามไม่ให้เข้าครัว ส่วนตัวคิดว่าร้านก็พยายามปกป้องตัวเองเท่าที่ทำได้เหมือนกันเลยไม่ได้ติดใจอะไรร้านนะ จากนั้นค่ะต่อมาคุณกันจอมพลังก็ได้มีการรวบรวมเหยื่อที่ถูกข่มขู่โดยกลุ่ม LGBTQ กลุ่มนี้นะคะ ซึ่งมันมีหลายคนมาก เหยื่อรายหนึ่งบอกว่ารู้จักกับแก๊ง LGBT กลุ่มนี้ โดยตอนแรกเธอรับส่งของให้กับลูกค้า ซึ่งของที่ว่าคือ pot แต่ตอนแรกเนี่ยเธอไม่รู้ว่ามันผิดกฎหมาย ต่อมามีของหาย คุณพิมพ์คิดเงินค่าของ 8,000 บาทตามมูลค่าของเธอก็จ่ายคนครบ แต่ต่อมาคุณพิมพ์อ้างว่าต้องขอคิดใหม่เพราะหาว่าเธอขโมยของ เธอก็อ้างว่าไม่ได้ขโมยขอดูกล้องได้ไหม คุณพิมพ์ก็บอกว่าดูได้แต่ต้องจ่ายค่าเสียหาย 10 เท่า ก็คือ 180,000 บาทค่ะ และถ้าไม่จ่ายในวันนี้จะมีการทำร้ายร่างกายด้วย สุดท้ายก็จบกันที่เงิน 45,000 ด้วยค่ะ โดยเพื่อนของเธอเป็นคนจ่ายเงินให้ แต่พอเพื่อนของเธอจ่ายเงินให้เสร็จอะเธอก็โดนลากไปทำร้ายร่างกายอยู่ดีนะ โดยบอกว่าถ้าแจ้งความจะทำให้เธอหายไปจากโลกนี้เลย บอกว่าแบ็คของคุณพีมเนี่ยใหญ่มากถึงขนาดทำให้เธอหายไปจากโลกนี้ได้ เหยื่ออีกคนมีปัญหากันเรื่องการยืมของ แต่คู่กรณีต้องการเป็นเงินบังคับให้น้องเนี่ยโทรตามเพื่อนมาจ่ายเงิน แต่น้องอ่ะเป็นคนดีน้องก็ไม่อยากโทรตามเพื่อนมาคู่กรณีก็เลยนั่งคุมน้องไว้พร้อมกับกลุ่ม LGBT อีก 15 คนค่ะ ระหว่างนั้นกลุ่ม LGBT ก็มีการตะโกนด่าทอน้องตลอดเวลา มีคนเอารองเท้าตบหน้าน้องด้วย ตอนหลังเนี่ยน้องต้องเรียกตำรวจให้มารับตัวออกไปนะคะ อีกครั้งหนึ่งเคยโรงเรียนใน sec เดียวกันแล้วบังเอิญเจอกัน น้องเนี่ยถูกบังคับให้ถอดรายวิชาเพราะคู่กรณีไม่อยากเจอหน้าค่ะ หลังจากก่อเหตุก็ไม่สลดไปพูดต่อว่าบ้านฉันรวยบ้านแม่ฉันรวยใครทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ส่วนตอนนี้น้องต้อง drop เรียนทุกตัวเพราะว่ากลัวผู้ก่อเหตุนะ อีกเคสหนึ่งมาจากในเน็ตซึ่งไม่รู้ว่านี้จริงแท้แค่ไหนนะคะ มีคนโพสต์ว่าคุณพีมเคยเป็นมิจฉาชีพค่ะแฮกเข้า Facebook คนอื่นแล้วก็ทักไปขอยืมเงินคนอื่น พอทักไปเสร็จก็มีการลบแชทยืมเงินเพื่อไม่ให้เจ้าของเฟซรู้ตัวว่ามีการแชทเกิดขึ้น ที่ให้ไปกว่านั้นก็คือเขาให้คนที่ยืมเงินน่ะโอนไปยังบัญชีของเพื่อนคุณพีมให้เพื่อนคุณพีมเป็นเหมือนบัญชีม้า โดยอ้างว่าผู้ชายโอนมาให้ แล้วก็ให้เพื่อนคุณพีมโอนให้คุณพีมอีกที เพื่อที่คุณพีมจะไม่ผิดนึกออกปะ สุดท้ายเนี่ยตำรวจก็ไปตามตัวมาได้นะคะ แต่ก็แถไปเรื่อย แต่ว่าสุดท้ายก็ยอมรับแล้วก็โอนเงินค่าเสียหายให้ทุกอย่างค่ะ อันนี้ก็คือเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นจากแก๊งนี้นะคะ แล้วสงสัยกันป้าว่าคุณกันมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ได้ยังไง อันนี้เราว่ามันเป็นความบังเอิญที่ค่อนข้างซวยสำหรับผู้ก่อเหตุนะคะ ก็คือเรื่องนี้มันเกิดขึ้นที่รังสิตใช่ปะแล้วมันคุ้นๆไหมว่าช่วงนี้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นที่รังสิตแก๊งโอริโอค่ะ ก็คือจริงๆ คุณกันจอมพลังมาที่สภ.เพื่อจัดการกับเรื่องของแก๊งโอริโอแต่เผอิญมาเจอน้องผู้เสียหายที่โดนสาดน้ำร้อนพอดี คุณกันเห็นคลิปแล้วก็รู้สึกว่าโหมันแรงเกินไปมันรับไม่ได้ก็เลยรับทำคดีต่อให้ซะเลยนะล่าสุดมีคนสามารถติดต่อคุณพีมได้แล้วนะคะ คุณพีมเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าวันที่เกิดเรื่องตนไปเจอกับน้องทานข้าวอยู่เลยไปถามน้องแบบดีๆว่าโพสต์แขวะทำไม ซึ่งตนเป็นคนใจร้อนอยู่แล้ว เพื่อนที่มากับตนก็บอกน้องว่าขอโทษพี่พีมไปสี่เรื่องจะได้จบ ด้วยความโมโหจึงมีการกระชากแขนกัน มือน้องเข้ามาข่วน แต่น้องรีบขอโทษ ตนที่อารมณ์ร้อนอยู่แล้วจึงไปตักน้ำซุปมาใส่ชามตักรอไว้กะว่าแค่ขู่ไม่ได้คิดจะทำจริงๆ แต่เหมือนอารมณ์จะขึ้นจึงเดินไปสาดใส่3ทีแต่หลังจากเกิดเรื่องวันนั้นวันเดียวกันตนก็แชทหาเพื่อนบอกว่ารู้สึกว่าทำเกินไป พยายามแชทหาน้องเพื่อขอโทษ แต่น้องบอกว่าไม่พร้อมขอปรึกษาคุณแม่ก่อน ตนรู้ว่าตนเป็นคนใจร้อนอยู่แล้ว แต่ถ้าใครมาคุยด้วยเหตุผลก็จะเข้าใจและให้อภัยคนง่าย อยากให้สังคมฟังทั้งสองฝ่าย ตอนนี้นอนไม่หลับ มีเบอร์แปลกโทรมาเป็นร้อยสายไม่รู้ใครเป็นใคร ตอนนี้เครียดมาก อยากอธิบายเพราะเพื่อนรอบข้างเดือดร้อนกันหมด ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้สังคมเข้าใจ สุดท้ายขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไปค่ะ เขาไม่เห็นพูดเรื่องที่เขาไปตัดผมน้อง หรือว่าบังคับให้น้องจ่ายเงิน 50,000 หรือบังคับให้น้อง drop เรียนเลยอะส่วนทางด้านมหาวิทยาลัยกรุงเทพมหาลัยที่น้องๆอยู่กันเนี่ยก็ได้มีการออกมา take action โดยการออกแถลงการแล้วนะคะ ใจความโดยสรุปคือ ยืนยันในจุดยืนของมหาลัยว่าไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรงในทุกรูปแบบ ถือว่าเป็นการกระทำที่ล่วงละเมิดทางวินัยอย่างรุนแรง มหาวิทยาลัยได้ตั้งคณะกรรมการปกครองเพื่อดำเนินการสืบสวนและพิจารณาโทษตามระเบียบของมหาลัยแล้ว พร้อมให้ความร่วมมือกับตำรวจเพื่อนำไปสู่การลงโทษตามกฎหมาย นอกจากนี้มหาวิทยาลัยก็จะให้ความสำคัญกับการดูแลและช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบอย่างเร่งด่วนดังนี้ 1. ยกเลิกการเพิกถอนรายวิชาทั้งหมดเพื่อให้นักศึกษาสามารถกลับเข้าเรียนได้ตามปกติ 2. ให้คำปรึกษาด้านกฎหมายแก่นักศึกษาและผู้ปกครอง 3. ให้การรักษาพยาบาลโดยทีมแพทย์ของทางมหาลัยและจัดเตรียมจิตแพทย์ในกรณีที่นักศึกษาต้องการ ส่วนล่าสุดนะคะมีข่าวว่าคุณพีมจะไปที่สภ.คลองหลวงเย็นนี้นะคะ ก็เลยมีหมายกันว่าพี่กระเทยรวมตัวที่สภ.คลองหลวงเย็นนี้ 100% นะโอเคค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในแฮชแท็กสาดน้ำร้อนเหตุการณ์ที่รุ่นพี่ LGBTQ สาดน้ำร้อนใส่รุ่นน้องนะคะ แล้วทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้าง ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างนี้เหมือนเดิมนะ และเหมือนเดิมค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปการสรุปดราม่าสรุปแฮชแท็กแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเนมด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ช่องเนมเปิดระบบสมาชิกแล้วนะคะ ใครที่ชอบคอนเทนต์เนมอยากสนับสนุนคอนเทนต์ของเนมก็สามารถกด Subscribe กันเข้ามาได้นะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้าค่ะบ๊ายบาย